สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมสิมาลองใช้ชีวิตในมื้อที่หมู่แอมลาวเป็นเมนส์เบิ่ง เดี๋ยวสิให้มาเบิ่งวิธีการว่าเฮาต้องเฮ็ดจั่งใด จั่งให้สิอยู่รอดปลอดภัยในมื้อที่เมียเป็นเมนส์ ตื่นเช้าขึ้นมาอันดับแรกเลย งานบ้านต้องฟ้าวเฮ็ด อย่าให้เขาได้บอก ล้างถ้วยล้างจานรีบเฮ็ดให้มันแล้ว ถ้าเขาตื่นขึ้นมาเห็นมันสิหนาวพี่น้อง เสื้อผ้าอาภรณ์หมู่แอมลาวเป็นคนซักไว้เอง แต่ก็บ่ตากจักเทื่อ ถ้าเฮามีปากมีเสียงในมื้อนี้ รับรองพังพินาศครับ เพราะฉะนั้นแล้วต้องเรียบอาวุธไป บ่แม่นอิหยังดอก ย้านเสื้อมันเน่า อิอิ อันนี้ก็คือเคล็ดลับรองเท้าเงาของหมู่แอม มีแต่คนถามว่าใช้อิหยังขัด มันคือเงาแท้ สรุปแล้วใช้ผัวขัดนี่เอง สิ่งสำคัญเลยคืออาหารเช้านี่ล่ะ เฮาสองคนเป็นคนที่กินง่ายๆครับ บ่มีการฝึกหนักๆ กับข้าวเช้ากินแค่นมกับแซนด์วิชก็พอแล้ว จริงๆหมู่เท่ก็หิวทอดหมูอยู่ แต่มื้อนี้ก็ใช้เขาบ่ได้ดอก เดี๋ยวเขาสิว่าเขาเมื่อยอีก พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิให้มาเบิ่งการฝึกของหมู่เท่ บ่เป็นตาเมื่อยจักหน่อยครับ ฝึกตั้งแต่ 8 โมงครึ่งฮอด 8 โมงแลง ห้วย ฮอด 6 โมงแลงครับพี่น้อง ตากแดดหน้าแหล่หน้าดำเบิด ผู้สาวทางใดสิมามักแบบนี้
อยากได้ผู้สาวทางใด
บ่ล่ะ เว้าหยอกซื่อๆ กินข้าวยังดีมื้อนี้
วันนี้จะพาไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ต้มเป็ดบ่ ฮะ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
พักเที่ยงแล้วก็ได้พามากินข้าว เฮาอยากสิกินอิหยังก็บ่ได้กินดอกครับ ตามใจเขาซะ มื้อนี้วันของเขา เอาอิหยัง
ฮะ
ซื้อหยังครับ
กินมะม่วงเปรี้ยวอ่ะ
กินของดอกของดอง นึกว่าแม่นบักเจิดสิมา ที่แท้ประจำเดือนมาก่อน โอ้ย ข้อยละงืดเด้พี่น้องเอ้ย งานหยาบที่สุดก็คือยามมื้อแลงนี่แหละครับผม จั่งใดเฮาจั่งค่อยสิได้ไปเตะบอลบัดทีนี้ หมู่แอมครับ ขออนุญาตไปเตะบอลนะ
ไม่มีรถไปกินข้าว ใครจะพาไปกินข้าว
โอ้ ก็นี่ไง กระบะไง อยู่บ้านอีขาวนะ เห็นไหมอยู่นู่น
แต่ไม่มีคนขับรถให้
โอ้ ไปแป๊บเดียว แป๊บเดียว
งั้นเราไปด้วย
โอเค ไงครับ ผู้จัดการมาดูเองนะครับ วันนี้ รอดูผลงานได้เลยนะครับ
ว่า
แชมป์ตลอดกาล
ไม่ ขอไม่ให้ยิงประตูตัวเองก็พอแล้ว
โอเค ตอนเย็นหมู่เท่ก็สิมาเตะบอลแบบนี้ทุกมื้อครับ มื้อใดบ่เป็นเมนส์นี่ ขอมาง่ายๆ แต่มื้อใดถ้าเมนส์มานี่ บอกเลยว่าเลือดตาแทบกระเด็นครับพี่น้อง แซ่บปะ
สุดท้ายก็ได้มากินข้าวกล้องเนาะพี่น้อง
แซ่บปะ ตามใจผัว ในวันที่เป็นเมนส์ แซ่บปะ
แซ่บ
สินอนแล้วบ่ครับ หมู่แอม
แม่นค่ะ
เออ โอ้ย คือฟ้าวนอนแท้มื้อนี้ ทันได้ส่งการบ้านอยู่นี่
ส่งเฮ็ดหยัง
เอ้า ส่งแล้วตั๊วเนาะ มีการบ้านต้องส่งซุมื้อเด้
ส่งอิหยังเป็นเมนส์
เอ้า โอ้ย อารมณ์มันคือบ่คือเป็นเมนส์เลย
แล้วคือหยัง
อารมณ์มันคือดีแท้ แต่ละมื้อนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสแท้ <laughs> โอ้โห
สามีตามใจ
คักเนาะ
ฝันดี
โอเคครับ
Specific, poetic way we describe.